สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิศรีเอื้อนันโชติ ผมชื่อเล่นชื่อว่าภูมิภูมิครับ ผมอายุหกขวบครับ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งห้องครูเหมียวโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย Mahasarakham ฝ่ายประถม วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง โอ้โห ฮิปโปตัวใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินไข่พะโล้ฟองใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินแตงโมลูกใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินส้มโอลูกใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินตะโก้อันใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินเย็นตาโฟชามใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินนมแก้วโตแก้วใหญ่ ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินสัดส่วนใหม่ในจานโตโต ข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งโอ้โห ผักสองส่วนชัยโยพอดีพอดี อืมอร่อย อย่าลืมนะครับน้องๆ ก่อนจะกินข้าวต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวินนุชสัพพปัญญาวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอิงจี้ค่ะ หนูเรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับสอง อี เอส ซี ค่ะ หนูเจ็ดขวบ วันนี้หนูจะมา เล่านิทานเรื่องทอฟฟี่มหัศจรรย์ค่ะ ต้น ตู่และแต๋มเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง ต้นชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน พวกเรามาดูนี่สิ อะไรหรอ อะไรหรอ ต้นดูโฆษณา แล้วเห็นโฆษณาว่าทอฟฟี่มหัศจรรย์ อมแล้วตดหอมชื่นใจ ต้องลองต้องลอง ทอฟฟี่มหัศจรรย์ อมแล้วตดหอมชื่นใจ ทอฟฟี่มหัศจรรย์ อมแล้วตดหอมชื่นใจ ตดหอม ตดหอม ต้นก็เลยชวนเพื่อนๆไปซื้อทอฟฟี่มหัศจรรย์กันดีกว่า คุณป้าครับ คุณป้าขา มีทอฟฟี่มหัศจรรย์ อมแล้วตดหอม มีขายไหมครับ มีขายไหมครับ มีสิเด็กๆ มีทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ เร็วๆ ไวๆ รีบมาซื้อกัน พอกลับถึงบ้าน ต้นก็เลยบอกว่า อมทอฟฟี่กันเถอะ หนึ่งสองสามปูด หอมไหมหอมไหมหนึ่งสองสามปาดปาดปาดหอมไหมหอมไหมไม่ไหวแล้วเหม็นเหม็น พอคุณแม่เดินมาคุณแม่ก็เลยบอกว่า เป็นอะไรกันจ๊ะเด็กๆ ต้นก็เลยฟ้องคุณแม่ ว่าพวกเราไปซื้อทอฟฟี่มหัศจรรย์ ที่โฆษณา ว่า อมแล้วตดหอมแต่พออมแล้วตดไม่หอมเลยครับคุณแม่ คุณแม่ มีคาถา วิเศษให้เด็กๆเวลาเห็นจะได้ ไม่ เกิด เรื่องอย่างวันนี้ เด็กๆอยากได้ กันไหมจ๊ะ เอาครับเอาครับอยากได้ค่ะ คาถาวิเศษข้อหนึ่งหยุดอย่าเพิ่งเชื่อ สอง คิดสงสัยไว้ก่อน สามถามคุณพ่อคุณแม่และคุณครู ทุกคนจำได้นะหยุดคิดถามหยุดคิดถามนิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้วค่ะ เพื่อนๆทั้งหมดอย่าลืมนำเนื้อหานี้ไปใช้นะคะเวลาเราเห็นโฆษณาเราต้องหยุดคิดถามนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูนุชเจริญสุข ชื่อเล่นชื่อน้องหมูแฮมค่ะ อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย Mahasarakham ฝ่ายประถม อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง อายุห้าขวบค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องเรียกฉันว่าหนังสือค่ะ จำได้ไหม เรียกฉันว่าอะไรนะ เรียกฉันว่าหนังสือไงล่ะ เรียกฉันว่าหนังสือยังไงล่ะ ฉันชื่อหนังสือ พวกเธอรู้ไหมมีผู้คนมากมายช่วยกันสร้างสรรค์ฉันขึ้นมา ฉันอยากให้เธอรู้จักฉันให้มากกว่านี้ลองเปิดดูแต่ละหน้าสิที่จะรู้จักฉันดีทีเดียวเลย คุณแม่ของฉันคือนักเขียน เธอจะหยิบตัวอักษรที่ล่องลอย กระจัดกระจาย ซึ่งมีคำว่า น้อย หนู กัง การ ตัว ครั้งหนึ่ง สอง มีค่ะ คุณพ่อของฉันคือนักวาดภาพวาดภาพนะคะ วาดภาพค่ะ เขาจะเอาสีสันต่างๆ สีสันต่างๆมาแต่งแต้มข้างๆตัวอักษรของแม่สีเดิมเลยค่ะ ในกระดาษมันเขียนว่า การละครั้งหนึ่งมีหนูน้อยสองตัวค่ะ กระดาษแผ่นใหญ่จังเลยนะคะ ฉันจะมีพี่ๆคอยช่วยวางตัวอักษรของแม่กับภาพของพ่อ ถ้าผิดก็ลบเนี่ยนะคะ ให้อยู่ด้วยกันอย่างสวยงามน่าอ่านและต้องตรวจทานถ้อยคำให้ถูกต้องค่ะ โรงพยาบาลที่ฉันเกิดเรียกว่าโรงพิมพ์และที่พิเศษที่สุด ฉันไม่ได้เป็นลูกคนเดียวนะ ฉันมีฝาแฝดมากมาย เป็นร้อยเป็นพันเลยล่ะ เป็นร้อยเป็นพัน เรียกดีจัง พ่อกับแม่รู้ว่ามีคนมากมายรอคอยที่จะรู้จักฉันและพี่ๆน้องๆ จึงส่งฉันไปห้องสมุด ส่งฉันไปห้องสมุดและร้านหนังสือค่ะ คนที่มารับฉันไปอยู่ด้วยต้องเป็นคนที่ใจดีมากๆ เพราะฉันบอบบางทำจากกระดาษโดนน้ำไม่ได้หยิบจับก็ต้องเบามือค่ะ แล้วถ้าฉันในมือของเธอช่วยให้อาหารฉันด้วยนะ ฉันไม่กินข้าวไม่ได้กินนมไม่ได้กินขนมจ้ะแล้วฉันกินอะไรนะเหรอมาดูกัน กินอะไรบ้างนะ ฉันกินความรักจากการอ่านหนังสือของเธอไงทุกครั้งที่เธอหยิบมาอ่านฉันจะอิ่มอกอิ่มใจยิ่งเธออ่านบ่อยๆฉันก็ยิ่งมีความสุข เธอเก็บและดูแลฉันด้วยนะฉันไม่ชอบแดดร้อนๆควายที่ชื้นแฉะ ฉันชอบอยู่กับเพื่อนๆที่เป็นหนังสือด้วยกัน และที่สำคัญฉันอยากให้เธออ่านฉันหลายๆรอบ และอยู่ด้วยกันไปนานแสนนาน สนุกไหมคะนิทาน เรื่องเรียกฉันว่าหนังสือ ถ้าสนุก หนูขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวราวัฒน์เลขที่เก้าไม่ใช่เลขที่แปดนะคะแล้ว ชื่อจริงของผมชื่อว่าเด็กชายวราวัฒน์ชื่อเล่นของผมชื่อว่า นาวานะคะ แล้ววันนี้นาวาจะมา เล่าเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีอาณาจักรอยู่แห่งหนึ่งแล้วก็มีโรงเรียนอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ก็มีกระแตกระต่ายเลยแล้วกระต่ายก็กลับบ้านแล้วพูดอย่างหนึ่งเลยว่าสวัสดีครับแม่แล้วกระต่ายก็ถามว่าแม่ทำอะไรอยู่แล้วแม่ ก็ดูมือถือแล้วก็ทำแบบนี้อยู่เลยนะคะ แล้ว ก็แล้วลูกกระต่ายตัวนั้นก็ พูดว่าดูด้วยแล้วมันก็มีโฆษณาหนึ่งเด้งมาโฆษณารองเท้าบินได้ แล้วอีกอันหนึ่งก็มีโฆษณาอีกเด้งมาก็คือแครอทกินแล้วสูงขึ้น แล้วกระต่ายก็เชื่อจนกระต่ายถามแม่ว่า แม่แม่ กับ รองเท้ากับ แครอทเนี้ยสามารถ กินแล้วเติบโตได้กับ สามารถใส่แล้วก็บินได้เหรอแล้วแ
แม่ก็พูดว่าอย่าไปหลงกลโฆษณาง่ายๆแล้ว มาเก็บแครอทสดๆที่หลังบ้านเราดีกว่าแล้ว กระต่ายก็วางมือถือไปเก็บเก็บแครอทสดๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าซื้อ ง่ายๆนะคะแค่นี้แหละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ดา สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกฤชนิภาประยุนชาชื่อเล่นชื่อน้องตาต้านะคะอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสามค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย Mahasarakham ฝ่ายประถมค่ะวันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ตักแต๊กตักแต๊กกับเจ้ากระต่ายนั้นกำลังเดินกลับบ้านแม่จ๋าแม่จ๋าหนูถึงบ้านแล้วจ้า แม่กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ แม่กำลังเลือกนิทานอยู่จ้า อืมโอ้โหมีนิทานมีเพลงเยอะจังเลย อืม แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็ไปดูนิทาน เราดูได้เป็นนิดเดียวก็มีก็มีโฆษณาสินค้ารองเท้ากระโดดสูงมาแล้วเจ้ากระต่ายนั้นก็เลยรีบวิ่งไปบอกแม่แม่จ๋าแม่จ๋าหนูอยากได้รองเท้ากระโดดสูงแบบนี้จังเลยหนูก็ได้หนูก็กระโดดสูงพอแล้วนี่จ๊ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วพอโฆษณาสินค้ารองเท้ากระโดดสูงจบไปก็ก็มีคนแล้วเพิ่งดูได้แป๊บเดียวก็มี โฆษณา ก็มีโฆษณาวิตามินดีเจ้าแครอทพูดว่า ดื่มวิตามินดีแล้วฉลาดปิ๊งทันที ฉลาดฉลาดฉลาดดื่มฉันแล้วฉลาด เจ้าแครอทพูดแบบ ร้องเพลงวนแบบนี้ไปเรื่อยๆแม่จ๋าแม่จ๋า ดื่มวิตามินดีแล้วฉลาดเลยเหรอจ๊ะ มันเป็นโฆษณาเขาก็เลยพูดเกินจริงจ้ะดื่มวิตามินดื่มแครอทในสวนเราสดๆใหม่ๆก็ก็มีวิตามินดีแล้วจ้าเรารีบไปเก็บแครอทกันเถอะคุณพ่อรออยู่ กินกินแครอทในสวนเราสดๆใหม่ๆเย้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  นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปหลงกลคำพูดจากโฆษณานะคะคิดก่อนที่จะสั่งนะคะขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะบ๊ายบาย